หอเจิน เอ้ยสุรานี้น่ะข้าในวันนี้ ไม่ทันรู้ตัวก็ดื่มไปซะหลายจอกแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วล่ะข้าว่าสัญญงเอ้ย
พะยะค่ะ
มานี่ดิมานี่
พะยะค่ะ
มาประคองเข้าไปพักผ่อนข้างหลังหน่อย
อ๋อ ช้าหน่อยพะยะค่ะ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวช้าก่อน ข้าจะลืมของล้ำค่าของข้าไม่ได้ต้องเอาไปด้วย
โอ้ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยพะยะค่ะ
แล้วก็พวกเจ้าอย่าขโมยสุราของข้าไปนะ
ไม่กล้า
โอ้มิกล้า
ไปเถอะไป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 
ท่านอ๋องไป
อ๋อ
ไป
นะ
ท่านอ๋องเดิน
พะยะค่ะ
อ๋องค่อยๆเดิน
ช้าๆ
ช้าๆนะพะยะค่ะ
มา เรามาดื่มกันต่อ
ค่อยๆเดินนะพะยะค่ะ
ท่านอ๋องเมาซะแล้ว
มาพะยะค่ะ
เอาพวกเรามาต่อ
เราดื่มกันต่อ
ข้าดื่มได้ยันสว่าง
เอาลิ้นมาดิลิ้นมา
มาหมดจอก
อย่าไปสนใจเลย ดื่มต่อดื่มต่อ
ท่านอ๋องไม่อยู่แล้วขโมยเหล้ามาชิมหน่อยไหม
ไม่ต้องเกรงใจท่าน
คุณหนูเซียง
เชิญเลยเชิญเลย
ใต้เท้าจ้าง ดื่มสุรา
คุณหนูเซียงเหตุใดท่าน
ทำไมเจ้ารังเกียจว่าสุราที่ข้ารินรสดีสู้ท่านอ๋องรินไม่ได้หรือ
ข้าไม่ได้คิดแบบนั้น
เช่นนั้นจะดื่มไม่ดื่ม ในวันนี้เจ้าเป็นจุดเด่นของงานเลี้ยง เหรียญโบราณนั่นของเจ้าช่วยเอาไว้ได้ครั้งใหญ่
ขอบคุณคุณหนูเซียงที่ช่วยข้า
เพียงแต่มีเรื่องหนึ่งข้าต้องพูดให้ชัดเจน เหรียญโบราณนี่ข้าไม่ได้ขายให้เจ้า แล้วก็ไม่ได้มอบให้เจ้า ตอนนี้เจ้าเป็นที่ชมชอบของท่านอ๋องแล้ว เช่นนั้นก็ควรจะคืนเจ้าของแล้วกระมัง
ใช่
คุณ
อ้าวแต่เท้าจัง
อ๋อแต่เท้าเซิน
นี่แต่เท้าจังนี่ท่านทำไม่ถูกนะตรงนี้ทำไมยังมีสุราอีกล่ะ
โอ้ยแต่เท้าเซินนี่ข้าดื่มไม่ไหวแล้วจริงๆ
โถ่เอ้ยแต่เท้าจังท่านอ๋องรับสั่งแล้วนะวันนี้ท่านต้องสนุกให้เต็มที่ท่านจะมากระมิดกระเมียนแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
มา
มา
<laughs> มา แต่เท้าหลิวข้ารีให้ท่านเองมา
มา เสียเวลาเอาเลยเต็มที่
<laughs> ดื่ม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 
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ตื่นสิเพคะ ดื่มกันต่อ
เอ้ยดื่ม
ชนกันหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
มา ดื่มอีกดื่มอีก
ท่านอ๋องเสด็จกลับมาถึงจวนแล้วนะเพคะหม่อมฉันจะประคองไปพักบนเตียง
ไม่ต้องหรอกอยู่ตรงนี้กำลังสบาย
ท่านอ๋อง ลัญจกรกุ่ยของพระองค์หายไปแล้ว
อ๋อ ลัญจกรกุย อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
ว่าแต่ได้เท้าจั้งท่านอ๋องโปรดปรานท่านจริงๆนะ ยกประทานสุราให้ด้วย <laughs> นี่สุราเนี่ยดีจริงๆเลยนะข้าไม่เคยเห็นท่านอ๋องเมาเร็วขนาดนี้มาก่อน <laughs>
แล้วตอนนี้ท่านอ๋องเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยไม่เป็นไร เมื่อครู่ข้าเสวยผงแก้เมาสูตรลับเฉพาะแค่เพียงชั่วขณะก็จะส่างเมาได้แล้วล่ะ
ไม่เคยเห็นลัญจกรกุ่ยจริงหรือเพคะ
หยุดนะ เจ้าเป็นใคร
หม่อมฉันมาถวายงานท่านอ๋องเพคะ
อ๋อเมื่อครู่นี้เจ้าคุยกับข้าใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ เฮ้ย บอกมา เมื่อครู่นี้เจ้าทำอะไร
ท่านอ๋อง ทอดพระเนตรสิพะยะค่ะ
นี่คืออะไร
ทรงลืมเหรียญสามีแปะอยู่บนต่างด้านนอกแล้วนี่ถ้าหายไปกระหม่อมจะไปหาได้อีกจากที่ไหนกัน
<laughs> วันนี้ข้าดื่มไปเยอะจริงๆนะ <laughs> เออ
เมื่อยืนทำอะไรตรงนั้น ยังไม่รีบเอากระโถนไปเปลี่ยนเป็นอันใหม่อีก รีบไปเร็ว
จังไห้พ่อตัวดี เจ้าหาเหรียญสาวิแปะให้ข้าได้อีกแล้ว
本侯发誓，一定要找到归西。
杀了平津侯，就是我活在这世上唯一。《藏海传》跟传统的复仇爽剧，我觉得不太一样。他是一个没有武功的人，要达到复仇道路上前进的这样的一个目的，他就需要去用尽自己所有的关系跟手段。
神秘人把他救了以后，高明成为他的师傅。
我叫高明，
亦父亦友。
上午跟我学堪舆营造，下午和高明学纵横之术。
这个孩子就交给我们来培养，让他以后走上一条复仇之路。
你要复仇，就要学会风的变化莫测。
你就是我的第三位师傅。
六初，他给藏海上的第一课就是教他如何拒绝女人的柔情蜜意。
这世上最难防的是真心。
他就是你的仇人，平津侯庄如隐。乾隆必须入渊呐。
藏海愿为侯爷效犬马之劳。
平津侯庄如隐，他为了达到他心中的目标，他会不惜一切手段，就比如说把藏海的一家人满门抄斩。
你知道该怎么做。
藏海没有上帝视角，他也会遇到一些困难，没有办法解决，他也会焦虑、求助、示弱。香老板无怪，在下是来陪你的。一开始接近香案图的目的呢，想要利用他的关系网、他的权力。大家都是朋友，您就帮我这个忙。
我发现他藏着秘密，但是他也不跟我说。但其实我也是有隐藏的。
他心里藏了很多话，但现在深究下去是不会有什么结果的。
观众也想看到藏海如何在这一盘缜密的棋里面，用尽自己所有的力气跟手段往前走。我要帮他获得平津侯的宠爱和信任，让他帮我问出那个人。
那他凭什么帮你啊？
利来利往，为利而已。
最开始的阶段肯定是纨绔子弟，然后去从军了嘛，在那块儿其实也有一个比较大的影响。对庄志雄来说，藏海在一定程度上改变了他的人生轨迹。
现在他在我手里，我会用他杀了平津侯。
我要是告诉你，你的仇人不止平津侯一个，还有其他人。
所以我有个问题，这一下的时候需要有这样吗？
有，
稍微的，
太多了，减掉8%。
那你来一个88%，1、2、3，好自然，我天，就这样，
好演技，
好演技，绝。
见过大人，这儿行不行？对，大人，草民大人，
草民大人，大人拜见藏海。
草民大人，
我又怎么可以毫发无损的走出来？
大胆，大胆，太大了！
你让他装。
太后下胆大，胆大！
翻过来挺有意思，就因为两个人同时
劳烦总。
你这四个人，这个方向啊，东南西北，我们一会儿再拉开一点点。
劳烦孙公，那四个人绝了，你看，以后他碰在一起，
哥两口啊，
对啊。